นานปีนานนานนานมา นานนาน มัน เราก็ต้องตาย นานนานมีเพียงคนเดียวที่กรีดร้องด้วยความกลัว ไม่มีความในทางฉันอยู่ที่นี่ ที่ฉันถูกความตายเหมือนฉันมา ให้คุณรอเดินทางแรงขึ้นด้วยพลังนา เท่าไหร่ในไฟในกับไฟที่นั่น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 ในภูเขา เมื่อคุณแต่ต้องในไฟ นั่นแหละในไฟในกับไฟที่นั่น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 เป็นฉันนั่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 นคุณแล้วฉันจะไปหาคน มีเวลามา เอาเป็นยังว่ามาความกลัวหายคุณ อยู่ที่นี่ได้ในว่าในลูกห้องต้องช่วยนั้น ใน อยู่ฉันได้ฉันอยู่ตรงนี้เรื่องน้ำชมเงียบสาราจากการเอาวิญญาณของคุณมาโน้มเติบโตขึ้นมันช่างนานและแสนนาน มันเป็นของคุณในไฟในแอฟริกาเนื้อเนื้อ นั่นเป็นในภูเขา เมื่อคุณแต่ต้องในไฟ นั่นแหละในไฟในแอฟริกานั่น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 เป็นฉันนั่นว่านั่นนั่นนั่นคุณแล้วถ้าจะไปหาคน เนี่ย ของเล่นแต่เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น นั้นไม่มีทางหยุดได้ไม่มีทางหยุดได้เขากลายเป็นเครื่องจักรแต่30 ปีข้ากับสั่งฝันร้ายขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ งงเง่า เขาเป็นบ้าฉันอยู่ตรงนั้นนะคุณฉันแล้วกันมันมันไม่หาฉันก็เลิกงานให้เลิกแล้วนะนะ ตี 3แล้วฉันไปหาคนเหนื่อยแล้วนะนะน้องเจอไม่หาแล้วการทำจัดการวันวันจำเละในโมงสุดท้าย เวลาตายในไฟในแอฟริกานั่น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  ภูเขา เมื่อคุณจะต้องในไฟ นั่นแหละในไฟในแอฟริกานั่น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 คุณแล้วฉันได้ไปหาคุณ นาย พลังแห่งพระเจ้า หนาว พระถูกไว้ นาย พระเจ้า คนบอกว่า มีทุกเผาไหม